สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ วันนี้ก็มีข่าวข่าวในเรื่องของ Bitcoin ครับ ที่เป็นข่าวดีนะฮะ โดยมีการออกมาคาดการณ์กันนะครับว่าราคาของ Bitcoin นั้น กำลังเอ่อเอาชนะกระแสข่าวลบนะครับในตลาด แล้วมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ รวมถึงมีเรื่องของ อี ที เอฟ มาฝากกันด้วยนะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับกับสยามบล็อกเชน ดอท คอม นะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับ ซี อี โอ ของ CryptoQuant ครับ ชี้ว่า Bitcoin เนี่ยเอาชนะข่าว FUD ได้ทั้งหมดนะ หรือราคา Bitcoin เนี่ยใกล้จะพุ่งแล้ว คียองจูครับ ซี อี โอ ของ CryptoQuant ครับ กล่าวนะ Bitcoin เอาชนะข่าว FUD ทั้งหมดในปีนี้ครับ โดย FUD ก็ย่อมาจากความกลัว ความไม่แน่นอน แล้วก็ความสงสัยนะครับ ก็ข้อสังเกตนี้เกิดขึ้นในขณะที่ตลาดสามารถดูดนะ ดูดซับแรงขายที่สำคัญจากเหตุการณ์สำคัญ สอง เหตุการณ์ได้สำเร็จครับ การขาย Bitcoin ของ Mount Gox แล้วก็การขาย Bitcoin ที่ยึดได้โดยรัฐบาลเยอรมันนะครับ เดือนมกราคมครับ เจ้าที่เยอรมันประกาศว่าพวกเขาได้รับ Bitcoin เกือบ ห้าหมื่น Bitcoin หรือประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งผู้ต้องสงสัยได้โอนให้รัฐบาลโดยสมัครใจครับ ท่ามกลางข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ผลงานที่มีลิขสิทธิ์ โดยไม่ได้รับอนุญาตในเชิงพาณิชย์ครับ และการฟอกเงิน นะครับในเชิงพาณิชย์ การตัดสินใจประมูล Bitcoin ที่ยึดได้ทำให้เกิดความกังวลที่ส่งผลกระทบต่อราคาของ Bitcoin นะครับ ในทำนองเดียวกันครับ การคาดการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นเมื่อ Mount Gox ครับ ประกาศแผนการที่จะชำระเงินคืนให้กับลูกค้าหลายพันรายด้วย Bitcoin มูลค่าประมาณ เก้าพัน ล้านดอลลาร์ มีการคาดการณ์ว่าลูกค้าของ Mount Gox ครับ อาจจะมีแนวโน้มที่จะขาย Bitcoin บางส่วนเพื่อทำกำไรจากการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของสกุลเงินดิจิทัลนี้ โดยในโพสต์ของ เอ่อ ซี อี โอ ของ CryptoQuant ครับ ได้อ้างถึงนะครับ โพสต์ก่อนหน้านี้จากประมาณเดือนกรกฎาคมนะ ซึ่งระบุถึงขนาดที่น่ากลัวของสภาพคล่องด้านการขาย Bitcoin จาก Mount Gox ครับ ในการติดตามนะโพสต์ของเขาในใน X นะของจูนะฮะ ให้ความเห็นว่า Bitcoin เนี่ยชนะ FUD ทั้งหมดในปีนี้เนื่องจากว่าตลาดดูดซับการขาย Bitcoin ของ Mount Gox และเยอรมัน ด้วยผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ตามที่ข้อมูลคาดการไว้ในเดือนกรกฎาคม รัฐบาลเยอรมัน เอ่อ ส่ง Bitcoin ชุดสุดท้ายออกไป ทำให้การขายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่เป็นหัวข้อของการคาดการณ์ของตลาดเนี่ยสิ้นสุดลงครับ Bitcoin กำลังไปสู่หนึ่งในการเพิ่มขึ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเดือนกันยายนครับ Bitcoin กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะเพิ่มขึ้นดีที่สุดครั้งหนึ่งในเดือนนี้เลยนะ เนื่องจากว่าคลื่นความสนใจในการลดอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกครับ นำโดยธนาคารกลางสหรัฐ ช่วยให้สินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดเอาชนะความโชคร้ายตามฤดูกาลได้ Bitcoin ก็เพิ่มขึ้นเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับในเดือนนี้ เมื่อเทียบกับการขาดทุนเฉลี่ย ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือน กันยายนในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เดือนกันยายนครับ ธนาคารกลางสหรัฐ ธนาคารกลางยุโรป แล้วก็ธนาคารประชาชนจีน ต่างลดต้นทุนการกู้ยืมเพื่อกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจนะฮะ เหมือนเหมือนกัน คือทำเหมือนเหมือนกัน ตอนนี้คุณไปสังเกตนะฮะ แบงก์กำลังลดดอกเบี้ยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มีผู้รู้บางท่านให้เห็นว่าทุกครั้งที่มีการลดดอกเบี้ยจากเฟดหรือธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลก มันมักจะเกิดนะครับ recession หลังจากนั้น คือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่ใหญ่หลังจากนั้น แต่คราวนี้นะครับ หลายท่านก็บอกว่ามันจะเป็น the Great Recession คือมันจะคือวิกฤตที่หายนะสุดๆเลยของการเงินของโลก ก็จับตาดูให้ดีนะครับ ที่สำคัญ ตอนนี้คุณควรจะมีสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงนะครับ ไม่ใช่แค่เงินสดที่คุณถือกันอยู่เท่านั้น ไม่เช่นนั้น ถ้าคุณไม่มีเลย โอกาสที่คุณจะสูญเสียโอกาสนะครับ ในเรื่องของการถือครองทรัพย์สินที่มั่นคงอย่างอย่างทองคำหรือบิตคอยน์เนี่ยอาจจะสลายหายไปเลยก็ได้นะฮะ อาจจะกลายเป็นว่ามีแต่เงินสดที่ไร้ค่า หรือไปได้ทองปลอม <laughs> จาก อินฟลูเอนเซอร์บางท่านมานะก็ไม่แน่ <laughs> นะฉะนั้นทองไม่น่าไม่น่าไว้ใจเหมือนกันนะฮะ เอาจริง บิตคอยน์เถอะครับนะ มาดูข่าวต่อมาครับ BlackRock ครับ ทุ่มซื้อ Bitcoin มูลค่ากว่า สามร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ครับ แซงหน้า อี ที เอฟ ทุกเจ้ารวมกันในใน สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา รายงานล่าสุดจาก Arkham Intelligence ครับ ระบุว่า BlackRock เนี่ยกองทุน Hedge Fund นะฮะยักษ์ใหญ่นะที่มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการมากกว่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์ครับ คือเยอะโคตรอะ BlackRock กันนะครับ ได้ซื้อ Bitcoin ในสัปดาห์นี้ครับ มากกว่าที่ผู้ออก อี ที เอฟ รายใดขายในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ การซื้อนี้ทำเพื่อ อี ที เอฟ นะฮะ Bitcoin อี ที เอฟ นะฮะ ไอ บี ไอ ที ของ BlackRock นั่นเองนะครับ และก็มีมูลค่ารวม สามร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ล้านดอลลาร์ในช่วง สี่ วันที่ผ่านมา ณ วันนี้ครับ การถือครอง cryptocurrency ทั้งหมดของกองทุน Hedge Fund มีมูลค่า สามแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม BTC ครับ โห เยอะนะ หรือเทียบเท่า ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้า พันล้านดอลลาร์ครับ เมื่อเทียบนะ เทียบแล้ว เอ่อ เมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับ นี่คือมากกว่า หนึ่งแสน BTC ที่ Grayscale คู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดถือครองอยู่นะครับ ไม่มีความลึกลับเบื้องหลังกิจกรรมที่ก้าวล้ำเช่นนี้จาก BlackRock ครับ ที่มีต่อ cryptocurrency หลักอย่าง Bitcoin นะฮะ ตามที่หัวหน้าฝ่ายสินทรัพย์ดิจิทัลกองของกองทุนครับ ได้เปิดเผยเร็วๆนี้นะครับ สำหรับพวกเขา Bitcoin ไม่ใช่การพนันที่มีความเสี่ยง แต่เป็นสินทรัพย์ที่หายาก ทั่วโลกกระจายอำนาจ และไม่อยู่ภายใต้อธิปไตย คือไม่อยู่ภายใต้อำนาจของรัฐใดนะฮะ ซึ่งไม่มีความเสี่ยงของประเทศ แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงของคู่สัญญาแบบดั้งเดิม นี่คือคำพูดที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากในอดีต ในอดีตเนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึง Bitcoin ในลักษณะนี้นะฮะ จะพูดถึงในเชิงที่ว่า Bitcoin แม่งแบบ เป็นการพนันนะอย่างมีบางคนนะฮะ มีบางคนในประเทศไทยเนี่ยด็อกเตอร์บางคนเนี่ยนะฮะที่ก็ไม่รู้ว่าจะแก่แค่อายุหรือเปล่านะ จะแก่ความคิดด้วยนะครับ ก็บอกว่า Bitcoin เป็นการพนันอยู่ทั้งที่ตัวเองไม่เคยมาศึกษา ผมไม่ได้บอกด็อกเตอร์เก่งหรือไม่เก่ง แต่ด็อกเตอร์จะไม่สามารถฟันธงอะไรได้ ถ้าด็อกเตอร์ไม่เคยศึกษามันเลย แล้วด็อกเตอร์ก็ตั้งอีโก้ตัวเองว่า นี่คือการพนันฉะนั้นกูไม่ต้องรู้ก็ได้นี่แหละฮะคือสิ่งที่เป็นอันตรายกับด็อกเตอร์เองนะฮะ เออด็อกเตอร์ครับ ผมอยากจะแหมเอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ยด็อกเตอร์โสพลฮะ คือเรียนรู้หน่อยฮะอาจจะได้เปลี่ยนมุมมองใหม่บ้างนะครับคือขนาด กองทุนใหญ่ๆเนี่ยหรือธนาคารยักษ์ใหญ่ในโลกเขายังเขาเคยด่า Bitcoin เหมือนที่ด็อกเตอร์ทำนะฮะแต่ว่าพอเขาศึกษาเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็เปลี่ยนคำพูดได้ฉะนั้นผมเชื่อว่าด็อกเตอร์เนี่ย เปลี่ยนได้ด็อกเตอร์ไม่ใช่คนที่รวยสุดในโลกด็อกเตอร์ไม่ใช่ไม่ใช่พระเจ้าที่ ใหญ่กว่าทุกคนและจะไม่ฟังใครเลยนะฮะด็อกเตอร์ครับฝากนิดนึงนะฮะเผื่อได้ดูคลิปนี้ผมไม่รู้ด็อกเตอร์ดูหรือเปล่า ถ้าได้ดูก็ก็โอเคแต่ถ้าคือคลิปผมไม่ได้ดังมากอะเนาะถ้าไม่ได้ดูก็ก็คงน่าเศร้านิดนึงนะครับ อ่ะดูข่าวต่อ จากมุมมองของบริษัทจัดการสินทรัพย์มูลค่าสิบล้านดอลลาร์ครับ Bitcoin เหมือนทองคำดิจิทัลมากกว่าที่จะเป็น beta ต่อ NASDAQ แล้วก็หุ้นเทคโนโลยีโดยทั่วไปนี่โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมออกจากกาวขนาดนี้นะ BlackRock อย่างไรก็ตามครับความสนใจของ BlackRock ครับใน cryptocurrency ครับไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากกองทุนเพิ่งเปิดตัวโซลูชัน อี ที เอฟ Ethereum ด้วยนะฮะ โอ้โหจะเปิด อี ที เอฟ ด้วยนะที่เป็น Ethereum ยังไม่โดยเอ่อ โดยที่ตอนนี้แม้แต่ยังไม่เห็นกระแสความนิยมนะฮะเท่ากับ อี ที เอฟ ที่มุ่งเน้นไปที่ Bitcoin แต่จำนวนของ Ethereum นะฮะในกระเป๋าเงินของ BlackRock ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ยังต้องดูรอรอดูต่อไปนะฮะว่าเราจะเห็นระดับการยอมรับ Ethereum ที่เหมาะสมจาก ยักษ์ใหญ่ทางการเงินหรือไม่นะครับแต่อย่างน้อยก็แนวโน้มก็ดูเหมือนจะมีอยู่แต่เอาจริงๆอย่าสนใจเลยครับ Bitcoin เถอะ Ethereum ถึงแม้จะเป็นเป็นเหรียญที่เป็นถือว่าเป็นรองลงมาจาก Bitcoin เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับแต่ว่า ไม่มีอะไรจริงเท่า Bitcoin อีกแล้วนอกนั้นมันก็เป็น shitcoin ทั้งนั้นนะนะมันมีเจ้าของอยู่ นะ บูทลิกไวทลินยังไม่ยังไม่ยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่เลยจะทำอะไรกับกับ Ethereum ก็ได้อย่างเงี้ยก็ ไม่ควรไม่ควรนะครับอ่ะโอเคฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะฮะบ้าให้สุดเรื่องของ Bitcoin ครับเจอกันทุกวันแบบนี้ประมาณ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สองช่องทางหลักๆนะครับหนึ่งคือ YouTube THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆของคนไทยทั่วโลกแล้วก็สองครับ ที่ Facebook Fanpage zacknowbody นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกด Subscribe กด Follow กด Like กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจกันได้ตามช่องทางนั้นๆหรือคุณอยากจะให้เป็น True Money PromptPay หรือว่า เอ่อ Bitcoin Lightning Network ก็ได้นะครับผมใช้ Wallet of Satoshi คุณก็เติมมาที่นี่ฮะ คิว อาร์ Code ข้างบนตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ใครอยากเทรดคริปโตที่เออใครอยากเทรดคริปโต ขออภัยเช้ามากลิ้นพันใครอยากเทรด cryptocurrency เอออยากซื้อ Bitcoin ผมไม่นำแค่ Bitcoin นะอยากซื้อ Bitcoin ไม่รู้ใช้บริการกระดานไหนดีไม่อยากใช้กระดานในไทยไม่อยากไม่อยากโดนตรวจสอบง่ายเกินไปก็ใช้ Bybit ได้ครับ Bybit คือหนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกตอนนี้นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอตรงนั้นหรือว่าเลื่อนไปใต้คลิปแล้วก็ลิงก์คลิกลิงก์ได้เลยนะครับผม แต่ไม่ได้แปลว่า Bybit ปลอดภัยสุดนะ มันแค่เป็นช่องทางซื้อที่สะดวกนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วคุณก็ไปเก็บใน wallet ส่วนตัวนะครับผมถึงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้าไม่ได้อยากจะแบบเอาไป earn ไปทำกำไรอะไรเลยก็เอาไปเก็บไว้นะครับผมก็นะฝากเตือนเอาไว้ด้วยเรื่องความปลอดภัยในการดูแล Bitcoin ของตัวเองนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับ BitcoinCrazy สวัสดีครับ